สวัสดี เราเป็นคนอ้วน ผู้ชายกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ชอบผู้หญิงผอม แต่พวกเขาจะเข้าใจไหม ว่ากว่าจะผอมมันลำบากแค่ไหน เครียด ก็แดก มีความสุข ก็แดก เศร้า ก็แดก วันพิเศษ ก็แดก เม้นมา ก็แดก จริงๆเราก็เคยคิดจะลดนะ ฟิตเนสกินวันละ หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ บุก ลูกสำรอง งดความหวานเค็ม งดแป้ง โยเกิร์ตน้ำผึ้งมะนาว งดอาหารหลังหกโมงเย็น งดของทอด น้ำส้มสายชู ที ยี่สิบห้า คือทฤษฎีนั่น แต่ความหิวมาแทรกทุกที นี่คือกุ้งแห้งเพื่อนของเรา กุ้งแห้งมั่นใจในรูปร่างและความสวยของตัวเอง กุ้งแห้งชอบเรียกเราว่า อีอ้วน จะอีสวย อีสีลิตา อีชมพู่อารยา อีพลอยเชิงมัน ที่มึงขี้เหร่กูยังไม่ว่าเลย รู้ไหมมันเจ็บปวด แต่กว่ากูอ้วน จะอ้วนขนาดนี้ สูญเสียไปเท่าไหร่กับคำว่าบุฟเฟ่ ใครไม่เห็นค่าเราไม่แคร์ เพราะกว่าจะอ้วนขนาดนี้ลงทุนไปหลายแสน บางทีก็คิดนะ ว่ากูอ้วนแล้วมันผิดตรงไหน คือความอ้วนกูไปทำลายมั่นคงของชาติหรือเปล่า กูอ้วนและเอาความอ้วนไปก่อการร้ายหรือเปล่า อ้วนแล้วทำไมใครตายไหม จริงๆเราก็เคยคิดจะลดนะ ฟิตเนสกินวันละ หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ บุก ลูกสำรอง งดหวานเค็ม งดแป้ง โยเกิร์ตน้ำผึ้งมะนาว งดอาหารหลังหกโมงเย็น งดของทอด น้ำส้มสายชู ที ยี่สิบห้า คือทฤษฎีนั่น แต่ความหิวมาแทรกทุกที ทำไมอ้วนจังวะ กูก็แดกไง ทำไมอ้วนจังวะ พอดีคนข้างบ้านตาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน แล้วกูอ้วนมันเกี่ยวอะไรกับมึง แล้วเขาเป็นอะไรตาย มันถามกูว่าทำไมอ้วนจัง งั้นกูขอถามกลับหน่อย พ่อบ่นว่าปวดคอเปล่าช่วงนี้ ไม่นะ เอิ่ม งั้นก็ไปหนักหัวพ่อมึงดิ มึงก็แดกซันไลดิ ทำไม เห็นเขาว่าจะได้ขจัดในพริบตา สัตว์ หนาวนี้คงไม่หนาวเนอะ กูแค่อ้วนไม่ได้ขนหนาเหมือนไซบีเรียน สัตว์ จบละหงุดหงิดได้ดีกว่า